ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 ประจำเดือนเมษายน 2567 รายละเอียดดังนี้ สรุปผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณประจำเดือนเมษายน 2567 คิดเป็นร้อยละ 93.34 งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย 2,400 คน ผลการดำเนินงาน 2,730 คน กิจกรรมศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย 1,700 คน ผลการดำเนินงาน 2,010 คน โครงการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space งานจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง วันที่ 9 ถึง 10 เมษายน จัดโครงการอบรมหลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล 8 ด้าน และการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมสกรอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เป้าหมายประชาชนจำนวน 30 คน มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 30 คน งานจัดการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ เดือนเมษายน 2567 ครูกศน.ตำบลและครูปวช รับสมัครนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 วันที่ 29 เมษายน นางสาวปริชาติ ชัยสถิต ผู้อำนวยการสกรจังหวัดอุตรดิตถ์ นายวินัย ปิ่นอินทร์ ผู้อำนวยการสกรอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยนายธนพัฒน์ สมสัน ครูสกรอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เข้าร่วมพิธีมอบวุฒิการศึกษาทหารจำนวน 20 นาย โดยมีพลตรีสุชาติ พุ่มสุวรรณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 35 เป็นประธาน ณ สโมสรนายทหารค่ายพิชัยดาบหัก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ งานอื่น ๆ วันที่ 2 เมษายน สกรอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จัดโครงการ 2 เมษา ตามรอยเจ้าฟ้านักอ่าน โดยมีพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับเครือข่ายที่ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ประกวดอ่านออกเสียงร้อยแก้ว แข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และศึกษาเรียนรู้ 4 ฐานการเรียนรู้ในห้องสมุด มีนักศึกษาบุคลากรสกรและประชาชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 237 คน วันที่ 22-23 เมษายน บุคลากรสกรอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จำนวน 26 คน เข้าร่วมโครงการอบรมครูผู้สอนประวัติศาสตร์ชาติไทย บุญคุณของพระมหากษัตริย์และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ณ ห้องสีหราชบอลรูม โรงแรมสีหราช